ครับวันนี้มา ชม หน่อไผ่ซางหม่นนะครับ จากที่เรา เอาใบไม้นะครับ เศษใบไม้ มา มาคลุมโคลนเอาไว้นะครับ โคนต้นไผ่เอาไว้ วันนี้มาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงครับ หน่อไผ่เยอะมากครับ ฝนตกลงมา อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ หน่อไผ่ซางหม่นนะครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้หกกำลังขึ้นนะครับ แล้วก็เจ็ด อ่ะยังไม่ได้เปิดหมดนะครับ เท่าที่เห็นก็มีเจ็ด เจ็ดหน่อใหญ่ นะครับ อันนี้คือหนึ่งกอ เริ่มออกเจ็ดหน่อนะครับ มาดูกอนี้ กอนี้ก็เยอะนะครับ น่าจะประมาณ เท่าเท่ากันเจ็ดแปดหน่อ อันนี้ออกเยอะเลยนะครับ ที่กำลังเริ่มจะออกก็มีเยอะ โอ้ จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นกอที่ใหญ่ขึ้น ลำสวย เข้าปีที่สองนะครับ เข้าปีที่สาม